คุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลามาติดตามข่าวเศรษฐกิจและความเคลื่อนไหวด้านการลงทุนกันแล้วนะคะเช่นเคยอยู่กับแพรวศินีนาสวัสดิ์พูนค่ะบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นนะคะได้รับปัจจัยบวกนะข่าวดีหลังจากที่ทางฝั่งของยุโรปนะคะเขาอนุมัติจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้ววงเงินกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านยูโรนะคะแน่นอนว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นทั้งฝั่งของสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นยุโรปด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปรับตัวบวกได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดค่ะจากการที่ผู้นำของสหภาพยุโรปหรือ EU นะคะ ยี่สิบเจ็ด ชาติสมาชิกบรรลุข้อตกลงในการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจวงเงิน เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านยูโรเพื่อเยียวยาเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศ EU จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งวงเงินดังกล่าวนะคะก็ประกอบไปด้วยเงินให้เปล่าจำนวน สามแสนเก้าหมื่น ล้านยูโรและเงินกู้อัตราดอกเบี้ยต่ำอีกจำนวน สามแสนหกหมื่น ล้านยูโรสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ตลาดก็คาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะพอความชัดเจนออกมาก็เลยส่งผลทำให้เกิดแรงเก็งกำไรเข้ามาในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงอย่างตลาดหุ้นสภาพคล่องตอนนี้ก็ถือว่าแนวโน้มก็ยังคงล้นระบบอยู่ภายใต้ความกังวลต่อเศรษฐกิจที่ตอนนี้ก็หลายๆฝ่ายก็กำลังพยายามที่จะหาทางออก มาดูกันต่อค่ะที่ความเคลื่อนไหวในบ้านเรากันบ้างนะคะสำหรับภาพของตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ปีนี้ไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครค่ะล่าสุดเขามีการสำรวจนะคะคุณผู้ชมสำหรับความต้องการคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครโดยคุณฤศินีสาริกบุตรผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยแล้วก็ที่ปรึกษาบริษัทไนท์แฟรงค์ประเทศไทยจำกัดเปิดเผยว่าตลาดคอนโดมิเนียมในกรุงเทพมหานครณไตรมาสสองมีจำนวนคอนโดมิเนียมเปิดขายใหม่ทั้งสิ้นประมาณ สี่พันยี่สิบสอง หน่วยจำนวนหน่วยเปิดขายใหม่ลดลงถึง เจ็ดสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสสองของปีก่อนหน้าโดยความต้องการซื้อหรือว่าอุปสงค์ช่วงไตรมาสสองเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนมากๆนะคะจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้มีจำนวนหน่วยที่ขายได้ใหม่เนี่ยเพียง ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วย สำหรับตลาดคอนโดมิเนียมที่เปิดขายใหม่ในไตรมาสสองค่ะส่วนใหญ่เป็นคอนโดมิเนียมระดับเกรด C นะคะที่มีระดับราคาขายต่ำกว่าตารางเมตรละ แปดหมื่น บาทก็คิดเป็นสัดส่วนถึงประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือเกรด B ค่ะระดับราคาขายระหว่างตารางเมตร แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทคิดเป็นอัตราส่วนประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีคอนโดมิเนียมเปิดขายใหม่ที่มีระดับราคาขายสูงกว่า หนึ่งแสน บาทต่อตารางเมตรเลยนะคะส่วนในช่วง หก เดือนที่เหลือของปีคาดการณ์ว่าผู้ประกอบการเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาเปิดขายคอนโดมิเนียมใหม่โดยคาดการณ์ว่าจะมีอุปทานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน จนถึง สองหมื่น หน่วยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนของบ้านเรากันบ้างค่ะ ล่าสุดมีมุมมองที่น่าสนใจจาก Citibank มาฝากกันนะคะ โดย Citibank ค่ะได้มีการปรับลด จี ดี พี ไทยปีนี้ อาจจะเป็นติดลบมากขึ้นถึงประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คุณบุญนิเศษธัญวรอนันต์นะคะที่ปรึกษาการลงทุนธนาคาร Citibank ประเทศไทย ให้มุมมองตลาดหุ้นทั่วโลกครึ่งปีหลังยังมีความผันผวนค่อนข้างเยอะจากความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ว่าอาจจะน้อยลงบ้างจากข่าวของการพัฒนาวัคซีนป้องกัน ขณะที่สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐยังคงเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตา โดย Citibank คาดการเศรษฐกิจโลกปีนี้นะคะจะติดลบประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้ก็ได้ปรับลดตัวเลข จี ดี พี ของไทยปีนี้ลงด้วย จากเดิมคาดการจะติดลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับมาเป็นติดลบ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะกลับมาเป็นบวกได้ในปีหน้าค่ะ ซึ่งก็มองว่านโยบายการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ภาคการบริโภค น่าจะช่วยหนุนให้เศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นได้นะคะ ซึ่งสิ่งที่ต้องจับตามองเนี่ยก็คงต้องเป็นเรื่องของความคืบหน้าสำหรับการพัฒนาวัคซีนที่มีผลต่อความเชื่อมั่นของประชากร แล้วก็อาจจะมีผลในแง่ของจิตวิทยาต่อเศรษฐกิจด้วยค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจด้านอื่นๆกันต่อเลยค่ะ